สวัสดีครับคุณผู้ชม สบายขับขี่กับ ISUZU ตอนนี้มาคุยกันเรื่องกลิ่นในห้องโดยสาร ทั้งกลิ่นหอมและกลิ่นไม่พึงประสงค์ครับ บางท่านอาจจะคิดว่าแหมไอ้กลิ่นเย็นๆอย่างพิมเสนหรือการบูรมาทำให้ชื่นใจดี แต่จริงๆแล้วเป็นอันตรายทีเดียวครับ เพราะเป็นของแข็งที่ระเหยเป็นก๊าซจะเข้าไปตกผลึกเกาะอยู่ในตู้เครื่องปรับอากาศ เหนียวเหนอะหนะฝุ่นและสิ่งสกปรกเข้าไปจับทำให้อุดตันไม่เย็นเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรค เช่นเดียวกับน้ำหอมทั้งหลายแหล่จริงๆแล้วกลิ่นสะอาดดีที่สุดครับ แต่ถ้าเกิดมีกลิ่น กลิ่นอับ กลิ่นอาหาร กลิ่นไม่เจริญจมูก ถ้าไม่มากนอกจากเช็ดถูทำความสะอาดแล้ว ใช้ผงคาร์บอนดูดกลิ่น หรือกากกาแฟ เม็ดกาแฟเข้าไปวางครับ ซึ่งถ้าท่านชอบดื่มกาแฟก็คงจะหอมดีทีเดียว แต่ถ้ามากทำความสะอาดแล้วนำรถไปจอดกลางแดดจัด เปิดประตูทุกบาน ถ้าเป็นกลิ่นอับชื้นจากแอร์ก็ให้เปิดพัดลมแรงสุดไว้สักพัก รับรองหาย สวัสดีครับ